ตัวนี้ก็คือจะเป็นน็อตเดิมทั้งคันเลยนะคะตะเข็บเดิมทั้งหมดเลย เสริมความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ ด้วยการเปิดขอบประตูให้ลูกค้าดูกันค่ะ ตะเข็บด้านในนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทั้งหมดเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะใหม่กริบมากๆนะคะ แบบนี้เลย สมกับที่เป็น Accord มากๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์มัดจาก T2car นะคะ วันนี้มัดจะพามาชมเจ้า Accord คันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น Accord ปี 2016 นะคะ เป็นตัว EL สุด Minor Change แล้วนะคะ โดยรายละเอียดของรถคันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะให้เพิ่มความหรูหราให้กับรถยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของสีตัวรถนะคะ ตัวนี้แทบจะแบบเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สีไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 18 นิ้ว ยางจะเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ดูขอบยางคือยังสวยกริบอยู่เลยนะคะ เจ้าของเดิมแทบจะแบบไม่ได้ขับเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเพิ่ม lane watch นะคะ เพิ่ม lane watch เข้ามานะคะ เวลาเราตบไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของกุญแจรถกันนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจ smart key นะคะ เวลาลูกค้าจะขึ้นรถนะคะ ก็สามารถสอดมือเข้าไปได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกดกุญแจเลยนะคะ หรือล็อกรถนะคะ ลูกค้าสามารถกดล็อกรถได้เลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถสตาร์ทรถได้เลย โดยที่เราไม่ต้องขึ้นไปในรถเลยค่ะ มาดูกันว่าใช้งานยังไงนะคะ เรากดล็อกรถนะคะ1ทีแบบนี้ นะคะ แล้วก็กดซ้ำอีก1ทีแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดตัวลูกศรตัวนี้นะคะ แบบนี้เลย รถจะสตาร์ทเองนะคะ เครื่องยนต์จะทำงานนะคะแล้วก็แอร์ด้านในนะคะ ก็จะทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยในกรณีที่ว่าเราขึ้นรถไปเนี่ย เพื่อลดการไม่ให้เรารู้สึกร้อนเกินจนเกินไปนะคะ มาต่อที่ด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เราสามารถเปิดได้2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเปิดตัวนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ หรือเราจะเลือกเปิดจากรีโมทก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นน็อตเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ แถมเบาะด้านหลังเรายังสามารถพับได้นะคะ ลูกค้าก็คือสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ไปกดจากด้านในได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเสริมความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ ด้วยการเปิดขอบประตูให้ลูกค้าดูกันค่ะ จริงๆก็ไม่อยากเปิดทุกบานนะคะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ ตะเข็บด้านในนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทั้งหมดเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ สวยใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวเบาะใหม่กริบมากๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ สมกับที่เป็น Accord มากๆเลยนะคะ ก็จะมีพื้นลายไม้แบบนี้นะคะ คอนโซลจะเป็นลายไม้แบบนี้ใหม่มากๆค่ะลูกค้า นะคะ แถมเบาะนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งด้านคนขับและคนนั่งด้านข้างเลยค่ะ โดยรวมนะคะ ถือว่ารถคันนี้ยังใหม่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ยังใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแอร์ตอนหลังแบบนี้ด้วยนะคะ มีพนักเท้าแขน นะคะ นี่ นะคะ สมกับที่เป็น รถผู้บริหารจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของม่านบังแดดด้านหลังด้วยนะคะ นี่เลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ค่ะเรามาสรุปกันนะคะ เจ้ารถยนต์คันนี้คือ Accord 2.0 EL นะคะ ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยอดผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ 14,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะ มัดขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ